นานาสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนานาอีกครั้งในตอนที่ 2 สำหรับคลิปตอน 5 ผู้ถูกธรณีสูบนะคะ ก่อนอื่นเลย นานาต้องขออภัยจริงๆสำหรับการห่างหายในการทำคลิป เนื่องจากว่าตัวนานาเองในช่วงนี้ติดภารกิจหลายอย่างทำให้การทำคลิปไม่ต่อเนื่อง นานาต้องขออภัยจริงๆค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆผู้ติดตามที่ยังให้การสนับสนุนนานาอยู่นะคะ ต่อไปนานาจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆ และก็ต่อเนื่องกว่านี้ค่ะ กลับเข้าเรื่องของเรานะคะ ที่นานาทิ้งไว้ในคลิปสุดท้ายกับตอนที่ 1 ที่กล่าวถึงพระเทวทัตถูกธรณีสูบ ซึ่งก็ยังเหลืออีก 4 รายที่นานาจะมากล่าวทั้งหมดในคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟังในคลิปแรก สามารถกลับไปฟังได้ เดี๋ยวนานาจะทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เรามาต่อกันที่รายที่ 2 กันเลยค่ะ รายที่ 2 ซึ่งถูกธรณีสูบในสมัยพุทธกาลก็คือ พระสุปปพุทธะ ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเทวทัตและพระนางยโสธราพิมพา พระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง เมื่อรู้ว่าพระเทวทัตถูกธรณีสูบ เพราะจองล้างจองผลาญพระพุทธองค์ แทนที่สุปปพุทธะจะสำนึกในบาปบุญคุณโทษ กลับมีจิตโกรธแค้นอาฆาต ทั้งยังโกรธแค้นเจ้าชายสิทธัตถะที่ทอดทิ้งธิดาของตนออกผนวด จึงนำอำมาตย์ข้าราชบริพารไปนั่งดื่มสุราขวางทางที่พระพุทธองค์จะออกโปรดเวไนยสัตว์ ทำให้พระพุทธองค์เสด็จดำเนินไปต่อไม่ได้ เพราะมีทางออกอยู่ทางเดียว ถึงกับต้องอดพระกายาหารไป1 วัน เมื่อพระอานนท์ทูลถามถึงความผิดของสุปปพุทธะที่กระทำเช่นนั้น พระพุทธองค์ซึ่งทรงทราบด้วยญาณจึงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ หลังจากนี้ไปได้7 วัน สุปปพุทธะจะลงอเวจีตามเทวทัตไป เมื่อสุปปพุทธะทราบถึงพุทธดำรัสจึงขึ้นไปประทับบนชั้น7ของปราสาท ทั้งยังให้นายทวารคอยขัดขวางไว้ ไม่ให้พระพุทธองค์ออกจากปราสาทใน7 วันนี้ สุปปพุทธะประทับอยู่ในปราสาทชั้น7 จนถึงวันที่7ก็ได้ยินเสียงม้าแก้ว ซึ่งเป็นม้าที่ทรงโปรดร้องก้อง ด้วยความเป็นห่วงม้า สุปปพุทธะจึงวิ่งลงมา เหล่านายทวารก็คิดว่าครบ7 วันตามกำหนดแล้ว จึงไม่มีผู้ใดขัดขวางไว้ พอสุปปพุทธะก้าวพ้นปราสาทเหยียบพระบาทลงบนพื้น ธรณีก็เปิดออก สุปปพุทธะก็ลงขุมนรกอเวจีตามพุทธดำรัสที่ทรงดูด้วยญาณ รายที่3ที่ถูกธรณีสูบเป็นหญิงรายเดียว คือนางจินจมานวิกาหรือเรียกสั้นๆว่าจินจา นางเป็นคนสวยงามมาก เป็นสาวิกาของพวกอัญญเดียรถี หรือพวกนับถือลัทธิศาสนาอื่นที่นอกเหนือจากพระพุทธศาสนา แต่ไม่ระบุชัดว่าเป็นศาสนาใดลัทธิใด อาจจะเป็นศาสนานิครนหรือศาสนาเชน ซึ่งเป็นศาสนาที่มีพระแก้ผ้านั่นเอง เพราะตามคัมภีร์ศาสนานี้มักจะมีการกระทบกระทั่งกับศาสนาพุทธอยู่บ่อยครั้ง เมื่อพระพุทธศาสนามีการแพร่หลาย มีผู้เข้าบวชเป็นสาวกของพระพุทธองค์มากขึ้นตามลำดับ ทำให้พวกอัญญเดียรถีเดือดร้อน เพราะศาสนาของตนมีผู้นับถือน้อยลง แถมพระราชาพระมหากษัตริย์สมัยนั้น คือพระเจ้าประเสนทิโกศลแห่งเมืองสาวัตถี ก็เป็นพุทธมามกะ สนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็งอีกด้วย ลาภสักการะที่เคยได้ก็ลดลง ที่คาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาเป็นพวกใหม่ก็น้อยเต็มที พวกเขาได้มีการนัดประชุมกันเพื่อหาทางออกนี้ ในที่สุดจึงได้มีมติให้นางจินจมานวิกา แกล้งทำเป็นหญิงมีครรภ์ เพื่อทำให้พระพุทธองค์ได้เสื่อมเสียชื่อเสียง หวังจะทำให้ผู้คนศรัทธา อันศาสนาของพระพุทธองค์ก็จะได้เสื่อมถอยไปในที่สุด แผนการอันสกปรกโสมมได้ถูกดำเนินการวางแผนเป็นขั้นๆ เริ่มโดยการเดินออกจากเมืองในเวลาค่ำ ทั้งที่ในเวลานี้คนทั้งหลายต่างต้องเดินเข้าเมืองกัน เมื่อมีคนเอ่ยถามว่านางจะไปไหน นางก็ตอบโดยพลันว่าเรื่องของฉันคนอื่นไม่เกี่ยว สร้างความฉงนฉงายแก่ผู้คนเป็นอันมาก พอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง แผนชั่วร้ายก็ค่อยๆเผยออกมาทีละนิด เมื่อถูกถามบ่อยขึ้นว่านางจะไปไหน นางจึงตอบไปว่า กลับที่อยู่ของฉันสิจ๊ะ พระศาสดาของท่านอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันก็จะอยู่ที่นั่นแหละ นางเล่นลิ้นทำให้ประชาชนเกิดความสงสัย นางแซงตั้งครรภ์โดยการเอาท่อนไม้มาผูกท้อง แล้วเอาผ้าพันไว้ให้คนเห็นว่าตั้งครรภ์ และทำทีเป็นท้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามวันเวลาที่เปลี่ยนไป เหตุการณ์ดำเนินไปสภาพนั้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง วันหนึ่ง ขณะพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนทั้งหลาย ณ พระเชตวัน นางจินจมานวิกาก็เดินอุ้ยอ้ายท้องโยเข้าไปยังที่ประชุม แล้วกล่าวขึ้นว่า ท่านสมณโคดมจะมัวมาเทศหน้านวลอยู่ใหญ่เล่า ทำให้ฉันมีครรภ์เช่นนี้ก็มิดูแล อย่ามัวเทศโปรดสัตว์อยู่เลย จงไปตัดฟืนไว้ให้ฉันดีกว่า เมื่อเวลาคลอดลูกจะได้ไม่ลำบากไงล่ะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับฟังเช่นนั้น จึงหยุดเทศนา กล่าวกับนางจินจมานวิกาด้วยท่าทีสงบว่า ดูก่อนภักขินี เรื่องที่เธอกล่าวนั้น คนอื่นเขาไม่รู้ด้วยหรอก จะมีเธอกับฉันสองคนเท่านั้นแหละที่รู้ ตรัสจบพระพุทธองค์ก็ไม่สนพระทัย ยังคงแสดงธรรมต่อไปด้วยพระอาการอันสงบ ทั้งเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ฟัง ต่างก็สงสัยด้วยพระพุทธองค์ก็มิได้ทรงปฏิเสธ ทำให้นางจินจมานวิกาโกรธแค้นมาก ถึงกับลุกเต้นร่าด้วยความลืมตัว ทันใดนั้นเอง ท่อนไม้ที่ผูกพุงไว้ก็หลุดออกมา ในคัมภีร์กล่าวว่า พระอินทร์ทนให้นางใส่ร้ายพระพุทธเจ้าไม่ไหว จึงจำแลงกายมาเป็นหนูไต่ขึ้นไปกัดเชือกที่มัดท่อนไม้ไว้ขาด เมื่อเชือกขาดไม้ที่ทำให้ท้องนูนเหมือนคนท้อง จึงหลุดลง ท่ามกลางสายตาของพุทธบริษัท นางตกใจวิ่งหนีไป แต่พอลับตาธรณีก็สูบเอาลงขุมนรกอเวจีไปอีกราย นางจินจมายวิการผู้นี้เมื่อชาติก่อนก็เกิดเป็นนางอมิตาภริยาชูชก หรือชาติหนึ่งของพระเทวทัตที่จองเวรพระพุทธองค์มาหลายชาติ รายต่อมาคือรายที่สี่ที่ถูกธรณีสูบ นั่นก็คือนันทมานพ แม้จะไม่ได้ทำร้ายต่อพระพุทธองค์โดยตรง แต่ก็ได้ทำผิดขั้นร้ายแรงต่อพระอรหันต์ เหยื่อของนันทมานพก็คือพระอุบลวรรณเถรี เมื่อตอนสมัยที่พระอุบลวรรณเถรียังไม่ได้อุปสมบท ท่านเป็นสตรีที่เลอโฉมมาก เป็นที่หมายปองของชายผู้พบเห็น ตั้งแต่พระราชาและเศรษฐีคหบดีทั่วไป รวมไปถึงนันทมานพด้วย แต่ต่อมาพระอุบลวรรณเถรีก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในโลกีสุข ต้องการหาความสงบสุขตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ จึงออกบรรพชาเป็นภิกษุณีตั้งแต่อายุได้ 16 ปี และก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมา แม้ในเวลานี้พระอุบลวรรณเถรีจะก้าวไปอยู่ในโลกแห่งความสงบสุข ปราศจากกิเลสใดๆแล้ว แต่นันทมานพก็ยังฝังใจด้วยกิเลสตัณหา ปรารถนาจะลิ้มรสสวาทจากนางให้ได้ วันหนึ่งจึงได้แอบไปซุ่มอยู่ในป่าข้างกระท่อมที่พระอุบลวรรณเถรีจำพรรษาอยู่ เมื่อเห็นว่าได้ออกจากกระท่อมไปบิณฑบาตแล้ว นันทมานพก็แอบเข้าไปซ่อนอยู่ใต้เตียง หวังว่าเมื่อพระอุบลวรรณเถรีกลับมาก็จะได้เข้าทำการปลุกปล้ำ แม้ในเวลานั้น พระอุบลวรรณจะพยายามร้องให้คนช่วยเท่าใดก็ไม่มีใครได้ยิน เพราะอยู่ในป่าเปลี่ยววิเวก พระอรหันต์อุบลวรรณเถรีสู้แรงแห่งชายไม่ไหว จึงได้กล่าวกับนันทมานพหวังจะช่วยเตือนสติให้เขาสำนึกในการกระทำได้บ้าง จงอย่าทำเช่นนี้เลย ความหายนะจะมาสู่ท่าน ด้วยตัณหาเสน่หาเข้าครอบงำเต็มทีแล้ว นันทมานพก็หาฟังไม่ ปลุกปล้ำท่านอุบลวรรณจนสำเร็จใคร่ดั่งใจปรารถนา จึงได้เดินทางออกจากกระท่อม แต่พอเขาก้าวขาลงจากแคร่ ธรณีก็เปิดอ้า สูบลงไปในขุมนรกอเวจี เพราะกรรมที่เขาก่อกับพระอรหันต์นั้นหนักหนาสาหัสนัก เรื่องราวการถูกขืนใจของพระอุบลวรรณได้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของภิกษุภิกษุณีและพุทธบริษัททั้งปวงว่าเมื่อพระอุบลวรรณได้รับการสัมผัสเช่นนี้ ย่อมถือเป็นผู้มีมลทิน จะให้สาวกทั้งหลายรู้สึกยินดีและคล้อยตามตามคำสอนต่อไปก็คงยาก พระพุทธองค์จึงตรัสบอกกับพุทธสาวกว่า พระอรหันต์นั้นไม่มีความยินดีในกามสุข ไม่เสพกาม เฉกเช่นหยาดน้ำตกลงบนใบบัวย่อมไม่ติด ไม่ตั้งอยู่ ย่อมกลิ้งตกลงไป กามสุขก็เช่นกัน ย่อมไม่ซึมซาบ ไม่ตั้งอยู่ในจิตใจของอรหันต์ฉันนั้น รายที่ 5 ที่ถูกธรณีสูบ ผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นยักษ์มีนามว่านันทยักษ์ ซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์เดชมาก วันหนึ่ง นันทยักษ์ได้เหาะเหินเดินอากาศมากับเหมตายักษ์ผู้เป็นสหาย ครั้นผ่านมาถึงที่พระสารีบุตร สาวกของพระพุทธองค์กำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ ทำให้อากาศธาตุในบริเวณนั้นว่างเปล่า ยักษ์สองสหายจึงไม่สามารถเหาะเหินผ่านไปได้ นันทยักษ์ผู้มีนิสัยพาลจึงคิดบันดาลโทสะ หมายคิดจะฆ่าพระสารีบุตรให้ได้ เหมตายักษ์สหายรักพยายามทัดทานไว้ แต่นันทยักษ์ก็ไม่ฟัง เหาะขึ้นกลางอากาศ แล้วใช้กระบองซึ่งเป็นอาวุธประจำตน ฟาดลงมา หมายจะเอาเศียรของพระสารีบุตรให้ได้ ความแรงของอิทธิฤทธิ์ทำให้ภูเขาระเนระนาดไปถึง100ลูก แต่พระสารีบุตรซึ่งอยู่ในสมาธิหาเป็นอันตรายอย่างใดไม่ จู่ๆก็เกิดไฟไหม้เผาร่างนันทยักษ์ ตะโกนก้องไปทั่วทิศว่าเราร้อนเราร้อน ร่างก็ค่อยๆตกลงมาจากอากาศ ขณะที่เบื้องล่าง แผ่นดินก็ถูกเปิดเอาไว้ และสูบเอานันทยักษ์ลงขุมนรกอเวจีไปอีกราย